สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้นะครับเราก็อยู่ที่งาน Open House โรงเรียนเลาขวัญราษฎร์บำรุงนะครับตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่ที่ซุ้มแนะแนวอีกสักครู่เราจะไปเจอกับพิธีกรกิตติมศักดิ์นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ซุ้มแนะแนวนะครับกับ โกโก้นี่ครับพิธีกรของเรานะครับวันนี้เราก็จะพาไปทัวร์แต่ละซุ้มแต่ละซุ้มว่ามีอะไรบ้างเนาะ ในซุ้มภาษาไทยนะคะ นี่ค่ะครูคนสวย ระยะเวลาน่ารักมาก โออยู่ ในซุ้มภาษาไทยนะคะก็จะมีหลายอย่างเนาะ
ท้ายต่อไปก็ซุ้มสังคมค่ะ
ไปค่ะต่อไปเราจะไปซุ้มสังคมกันนะคะ
เฮ้ย
โหเด็กเยอะมาก
จ้าตอนนี้ก็อยู่หน้าซุ้มพละเด้อ นะคะเข้าไปดูในซุ้มกันเลยไม่ใช่มารู้มาอัดคลิป
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ซุ้มพละเนาะมีคุณครูผู้ชายหน้าตาดีอยู่อาอีโก้ดำเนินรายการค่ะ
ค่ะ
มีอะไรให้ทำคะ
นี่ค่ะตอนนี้ซุ้มนี้ก็มีอะไรให้ทำคะเนี่ย มีแข่งขัน
วินนิ่งคืออะไรคะไม่รู้จัก เกมเล่นไม่เป็นค่ะ ดังมาก จริงๆอยากเตะบอลมากกว่า ต่อไปนะคะจะเป็นการสาธิตการเตะบอลนะคะโดยน้องโกโก้นะคะ แสดงช้างนะคะ ฟาดงวงค่ะพร้อมค่ะพร้อมเตะเข้าไปแล้วไม่เข้านะคะต่อไปนะคะเราก็จะไป
ก็ซุ้มสังคม
ซุ้มสังคมนะคะ อันนี้เป็นซุ้ม พละเนาะเด็กเยอะมากเลยนะคะไปกันเลยค่ะโหแดดแรงมาก นี่ค่ะต่อไปนะคะเรามาอยู่ที่ซุ้มสังคมนะคะตอนนี้น้องๆก็กำลังตั้งหน้าตั้งตาทำงานกันโอ้โหเยอะแยะมาก
เอ้ยอย่าไปบังเส้น
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าซุ้มของสังคมนะคะจัดงานอย่างอลังการมากตอนนี้ค่ะโกโก้ก็จะพาไป ทัวร์นะคะคุยกับคุณครูรุ่งรัตน์นะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ซุ้มสังคมนะคะแล้วก็มาเยี่ยมชมนะคะกับคุณครูนะคะนี่ค่ะคุณทำอะไรดูครูใจเย็นค่ะ นี่นะคะเป็นโมเดลสกีพร้อมกันนะคะทำแบบตุ๊กตาน่ารักอ่ะอาเซียนเหรอตุ๊กตาน่ารักน่ารักค่ะแล้วก็น้องๆในซุ้มก็ เยอะแยะเลยอยู่กับครูรุ่งรัตน์เห็นไหมคะ น่ารักมากค่ะต่อไป
ต่อไปก็ซุ้มภาษาต่างประเทศค่ะ
ภาษาต่างประเทศค่ะว่ามีอะไรดีไม่ใช่เหรอคะ คุณผู้ชายเอาไม่ใช่ค่ะกระเทย โอ้นะ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ซุ้มภาษาต่างประเทศเราไปสัมภาษณ์อาจารย์กันเลย
อาจารย์นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ โอ้อาจารย์กำลังยุ่งเลยนะคะวันนี้เราก็มีการเพ้นหน้าให้น้องๆเนาะ อะไรเนี่ย อันนี้ว่าอะไรคะไดโนเสาร์เหรอ
ภาษาจีนค่ะ
อ๋อภาษาจีน อ่ะน้องโกโก้จะลอง paint น้องโกโก้ลอง paint ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
หาที่ paint มาค่ะ
เดี๋ยวโก้เพนเองค่ะ
นี่ค่ะคุณครูยูดีนะคะกำลังจะ paint หน้าให้น้องๆนี่คุณครูยูดี
นี่เพนให้ใครแม่
paint อะไรเนี่ย เยอรมันเป็นยังไง
อะไรก็ซุ้มศิลปะ
เราจะพาทุกคนไปซุ้มศิลปะนะคะ ขอโทษนะคะ โอ้ยค่ะเด็กอีกแล้วเลย อันนี้เป็นซุ้ม บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายกล้องค่ะบ๊ายบาย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ซุ้มศิลปะ
แต่เย็นขนาดเด็กเลยไม่ต้องมาดงมาดึง
ใจเย็นค่ะน้องโก นี่ค่ะ ซุ้มศิลปะ ใจเย็นลูกไปค่ะน้องโกโก้ต่อไปนะคะเราจะพาไปซุ้มคณิตศาสตร์ นี่ค่ะซุ้มคณิตศาสตร์ค่ะบรรยากาศวังเวงมากเพราะตอนนี้น้องๆกำลังไปอยู่ซุ้มแนะแนวค่ะซุ้มแนะแนวมีอะไรดีเราก็ไม่รู้ค่ะตอนนี้นะคะซุ้มคณิตศาสตร์นะคะก็มีกิจกรรมให้ทำนะคะเป็น สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ซุ้มคณิตศาสตร์นะคะกับคุณครูคนเก่งนะคะหลายท่านเลยนะคะ ค่ะซุ้มคณิตศาสตร์นะคะก็มีหลายการเรียนรู้นะของนักเรียนนะคะก็ถ้าทุกคนปีหน้านะคะเราจะทำกิจกรรมแบบยิ่งใหญ่อลังการกว่านี้นะคะวันนี้ก็จะมี ไม่พูดแล้วค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็จะพาเดินไปทางนู้นนะคะซุ้มการงานการซุ้มวิทยาศาสตร์นะคะ
เยอะมาก
เด็กเยอะไปอีกนะคะไปเดี๋ยวเราก็จะถ่ายให้ดูนะคะ
งานใหญ่มากค่ะ เราจะไปแวะซุ้มแนะแนวก่อนนะคะ
พี่โจเต้นด้วยพี่โจเต้นด้วย ไปค่ะไปไปไป
ร้านนี้ ตอนนี้นะคะที่ซุ้มแนะแนวเรานะคะก็มีการแสดงของน้องๆ
ต่อไปนี้ก็เป็นซุ้มการงานค่ะ
คนแน่นมาก ซุ้มการงานนะคะ
ไปซุ้มไอเอสก่อนเร็ว
IS ก่อนนะคะแล้วมีอะไรให้ทำกับซุ้ม IS เอ่ย สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ซุ้ม การเงียบมากค่ะนี่นะคะน้องสาวกับพี่สาวเขาลูก น่ารักมาก ไปค่ะ วังเวงมาก
ค่ะนี่นะซุ้มการงานนะซุ้มการงานที่ใหญ่มากเดี๋ยวให้ดูฉากก่อน
อ่ะ เราพาไปดูต้นฉากก่อนแต่ละครั้ง
ไงล่ะ ไปเข้าสู่ค่ะนี่ก็คือซุ้มการงานและฝีมือนะคะเข้ามา ตอนนี้เราก็มาอยู่กับที่อาจารย์ที่สามคนนะคะ ไปคะซุ้มการงานซุ้มนี้มีอะไรให้ทำบ้าง
กูเนี่ยนะแล้วปกติมีจากสวนแก้วการขยายพันธุ์พืช การจัดสวนสัตว์ชื้น การทำจิตประสานแล้วก็การทำการแกะสลักแล้วก็
อย่าง ที่เป็นผลงานของเด็กนักเรียนที่ทำเองนะคะ เราก็ไปดูทางนู้นดีกว่าทางนู้นกินได้ค่ะ จอก
โอเคค่ะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าศูนย์พัฒนาเรากำลังรอกินขนมอยู่
นี่คือตัวอย่างการกินขนมจอก
นี่ค่ะอร่อยมากค่ะ
นี่คือตัวอย่างการกินขนมใช่ไหมคะ
กินให้อร่อยต้องกินอย่างนี้นะคะน้องต้องสตรองค่ะ
ชอบไหม
อ๋อมีขนมให้ทานนะคะ
นะคะนี่คือผลงานของเด็ก
ฝีมือของเด็ก
ที่เด็กนักเรียนทำเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราไปดูสิ่งที่หลงในจอกดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ หาครูละเอียดค่ะครูหาครูละเอียดครูต้องเข้าทางครูนะคะ ครูละเอียดสวัสดีค่ะวันนี้ครูกำลังทำอะไรอยู่คะ
นี่เกี่ยวกับ
เกี่ยวตรงนี้เหรอ การทำขนมดอกจอกค่ะ
หมดหรือยังคะ
ยังไม่หมดค่ะ
น้ำลายไหลค่ะ
ยังเหลือเยอะค่ะ
อ๋อรอ เอ้ากรอบมากกรอบหรือร้อนคะร้อนค่ะเอามาลองชิมดูนะคะ
อร่อยไหมคะ
ร้อน กรอบมากค่ะอร่อย มีแพ็คไหมคะแพ็กเกจ
อ่ะจมยังมีพิมพ์นะถ้ามีพิมพ์ไม่แคะนะ
ไม่มีแล้ว
ไม่พอ
พอแล้ว
ไม่สนใจเลยเอามา
ไปก็ซุ้มวิทยาศาสตร์นะคะยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันค่ะไป
ไปสู่วิทยาศาสตร์กันเลยค่ะ นี่นะคะคือศูนย์วิทยาศาสตร์นะคะบรรยากาศ
เอา ค่ะ
เรามีกิจกรรมให้น้องทำอ่ะพี่โก้ลองสาธิตดูค่ะ ไปนั่งค่ะไปนั่ง
เล่นยังไงมัน เล่นยังไงมันคืออะไร
ออกกำลังกายค่ะนั่นแหละค่ะดันค่ะ นั่นแหละค่ะ แกว่งไปแกว่งมาด้วยอ๋อนั่นแหละบรรเลงบรรลัยไม่ได้ไม่ได้ นะคะตอนนี้ของคุณโก้
จะพังค่ะ
คุณดูค่ะเราของความพังนะคะ ไปค่ะต่อไปเราจะไปหา
ให้เราไปหาพี่เป้กันดีกว่าเร็ว
คนตรงซุ้มนะคะ สวัสดีค่ะพี่เป้ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้นะคะพี่กำลังปาปั๊มค่ะ แบบบันทึกวิทยาศาสตร์นะคะ
นี่พนักงานดีเด่นนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แค่นี้เหรอคะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอาจารย์นะคะที่ในเต็นท์อาจารย์คะ
ค่ะ
ในเต็นท์มีอะไรบ้างคะ
เยอะแยะค่ะ
หลายอย่างใช่ไหมคะ
ค่ะ มีผู้สวย
สวยมากมีผู้สวยๆอันนี้สำคัญค่ะตอนนี้นะคะเราก็เข้าสู่เต็นท์สุดท้ายแล้วนะคะก่อนจากกันไปนะคะ เราก็เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศ
ก็เก็บภาพบรรยากาศนะคะแล้วก็จะจบเพียงเท่านี้ก็ปีหน้าก็ขอเชิญกันมาที่โรงเรียนเลาขวัญราษฎร์บำรุงด้วยนะคะ
ต่างๆมาฝาก ปีหน้ารู้สึกจะมี 3 วันเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
ก็สนุกเฮฮามากนะคะบ๊ายบายค่ะ
มัน บ๊ายบายค่ะ
สวยค่ะ นี่นะคะบรรยากาศแต่ละที่ที่เราวิทยาศาสตร์
ๆเกียนหน่อยนะคะถ้าใจเกียนติดบ้าน แค่ดอกบันไดอ่ะ
แล้วก็จะไปอยู่ที่ซุ้มแนะแนว เช่นการตอบคำถาม การหาคำตอบ การโมดูลสื่อนะคะ มีกิจกรรมมากมายแล้วได้รู้เรื่องเกี่ยวกับขนมในวรรณคดีด้วยนะคะ นี่นะคะ มีทั้งหมด9ชนิดนะคะ มีตัวอย่างให้ดูด้านนู้นนะคะ นี่คือ ที่ขั้นหนังสือนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ปั๊มสมุดอะไรเชิญเข้าสู่ภาษาได้เลยค่ะ
มีลูกหัวใจแจกด้วย